อันนี้เป็นสภาพห้องที่เราอยู่ก็คือในคืนเดียว ก็ก็เป็นคืนเดียวที่มา pattaya ก็คือ อยู่ที่มันตราปูตระอะไรสักอย่าง ชื่อเรียกยากนะ มันมีงานอาร์ตอยู่บนหัว เนาะ นี่เรามาห้องพักที่ มันตรา ปูระ ตอนนี้เรามาถึงตลาดน้ำ
สังเวียนนะครับ กับอากาศร้อนๆน้องไข่ร้อนๆแบบนี้นะครับ
สี่ภาคก็เป็น คลองเทียมสร้าง
การ footwork นะฮะหรือว่าการออก
สร้างของเทียมมาทั้งหมดเลย
step นะครับในการชกนะฮะจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับอีกประมาณห้านาทีนะฮะจะมีการชกนะครับที่ลานเบตงทางภาคใต้นะครับ
อย่าง pattaya
ซึ่งทุกท่านนะครับสามารถไปติดตามรับชมได้นะครับ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับนี่เป็นอีก
นี้ด้านในตลาดน้ำก็จะเป็นเหมือนเป็นซุ้มๆนะครับ กระจายตัวอยู่ทั่วไปนะก็ น่าจะเปิดสร้างกันเมื่อต้นปีศูนย์เก้าแค่นั้นเอง แล้วก็เปิดใช้สัก ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่พยายามสร้างจำลอง คลองทั้งหมดเพราะว่า pattaya ไม่มีคลองนะเห็นได้ว่าเป็นคลองขุดขึ้นมา ครับแล้วก็พยายามสร้างเลียนแบบตลาดน้ำให้ ฝรั่งฝรั่งชาวต่างชาติได้ดู ก็
หลังนั้นต่อได้อีกด้วย
ไอติมกะทิดีกว่า โอ้ยของกินเพียบเลย
สร้างจำลองขึ้นมาหมดเลย
อืม
เนี่ยของกินเพียบเลยตรงเนี้ย
เอออันนี้ work
ไอติมโลกร้อน กินซะหน่อยก็ดีนะ
อ่าอ่าตีอีกตีอีกตีอีก
ไอติมกะทิไอติมกะทิ
ไอติมกะทิ
โอ้โหควันออกเลย
ฮะ ฟันไอ
โอ้ย เอาเอาให้มันเย็นกว่านี้ได้เนี่ยมันควันออกอยู่เนี่ย
อาชัก อ้าว
เลิกชักเลย
ตรงนี้เป็นอุทยานสามก๊กนะซึ่ง คนที่มี จี พี เอส เท่านั้นที่จะเข้ามาได้ เพราะว่าถ้าไม่มี จี พี เอส นี่ เห็นสภาพเส้นทางแล้วไม่ต้องบอกว่าอาจกลัวว่าจะหลง แต่จริงๆแล้วด้านในก็เป็นอุทยาน สามก๊กเพราะว่าคนสร้างคือทำเจ้าของโครงการอยู่แล้วก็ เจียดเงินส่วนหนึ่งนะครับส่วนก้อนคงมาโมโหลานเหมือนกันเอามาสร้างสภาพ บรรยากาศแบบนี้ ค่าเข้าชม แปดสิบบาทนะครับ